ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้เอานกใหม่เลยนะครับ มาฝึกครับเอาใส่ตรง นกเหนียวเลยนะครับ ดูครับจะเก็บได้เปล่าเอาพะเนียด เทนกวาดลานมานะครับ ขึ้นก็โยนเลยนะครับ เจ้าวันดีนะครับ ถ้าใครติดตามจะรู้นะครับ เจ้าวันดี ที่ออกป่าครั้งแรกได้เฉลยอันนี้ออกป่าครั้งที่สองนะครับ แต่ถ่ายคนยังไม่สุดดี <laughs> จะเอามาลองดูครับ โยนละเมื่อกี้เป็น เสียงเล็กนะครับ ตัวนี้นกผม จะปั้นเองกับมือนะครับ ตัวนี้ เอาไว้เล่นครับ มีตัวเดียวนะครับ ที่ผมปั้น เป็นเชลยของเจ้าเทาสยามปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ชนขวบเลยนะครับ วันที่ 18 เดือนนี้แหละครับ กันยานี่นะครับ จะ ครบ 1 ปีนะครับเอาเดี๋ยวรอชมนะครับ จะมานไหม นี่ ทรงเหมือนนกตัวเมียนะครับ ดูเพื่อนๆโอเคครับ นะครับตอนนี้เจ้าวันนี้ก็โยนหาอยู่นะครับ นกป่าไม่รู้ไปไหนนะครับ เอาเรียกแล้ว เอา น่าจะเห็นนกครับ เอา เรียกหลอกนะครับ นกบินผ่านนี่เรียกเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมจะมีนกเข้าร่วมหรือเปล่า อยากให้ฟังคารมนะครับ จะเป็นยังไง จะสู้คณะเซียนแร่ได้ไหมนะครับคารม <laughs> เดี๋ยวรอชมครับ จะมีนกเข้าไหมถ้ามีนกเข้าก็ได้ฟังนะครับคารม ฟังคารมนะครับ ย้ำนะครับ ลูกป่าร้อยนะครับ ผมต่อได้กับมือครับนกตัวนี้ปีที่แล้ว ฟังกันเอานะครับ FC ทุกท่าน นก 20-30 ตัวผมคัดเหลือตัวเดียวนะครับ เป็นหลิวตันนะครับ แต่ก่อน 4 เดือนแรก แต่ตอนนี้เป็นหลิวเฟืองแล้วครับ <laughs> ที่เอาไว้นะครับ ที่แรกไม่รู้ว่ามันมีคารมนะครับ เลี้ยงไว้พอเป็นหลิวนะครับ น่าจะนกเข้าแล้วครับ ปล่อยคารมแล้ว นกยังไม่ชนขวบดีนะครับ นู่นนะครับ อยู่กิ่งยอดซ้ำสานู่นนะครับ เห็นเศร้าสุดเลยนะครับ ฟังกันเอาเองนะครับ ว่าคารมยังไง แค่ได้ฟังคารมก็ชื่นใจแล้วครับผม ไม่ต้องนกติดนะครับ <laughs> นกใหม่นะครับ นกไฟ นกฝึก ไปฟังคารมนะครับ อด ให้ FC ฟังไม่ได้นะครับ นกคัดผมนะครับ เฉลยเจ้าเทาสยามนะครับ ต่อได้หลังสวนนะครับ โอ้นกป่ามาลบแล้วครับผม มาเดี๋ยวเราชมครับ ฟังแค่นี้ พอจะรู้แล้วนะครับ ครับ เปลี่ยนไม้นะครับ นกไม่มีเข้าร่วมครับ <laughs> เข้าร่วมก็ไม่สู้ด้วย เดี๋ยวจะไปหาพี่ วิชิตนะครับ ต่ออยู่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะขับรถไปหาเอาเจ้าวันดีไปลองสักไม้นะครับ จะขันหรือเปล่า ไม้นี้ก็เล่นๆหยุดๆนะครับ เป็นนกฝึกอย่างนี้แหละครับ แต่เล่นดีอยู่ โอเคครับ ใช้ได้ เดี๋ยวรอชมต่อไปจะขันหรือเปล่า <laughs> พี่วิชิตหมานไปแล้วแต้มหนึ่งโอเคครับ นี่นะครับ พี่วิชิตหมานแล้วหนึ่งตัว อันนี้อะไรคู่อ่าง
อ่างหนึ่งคำ
อ่างหนึ่งคำ จะต่อสายไฟ นู่นยังไม่เหยียบเอานก <laughs> วันดีใส่ไว้นี่ <laughs> ไม่เล่นสายไฟไม่ได้นะครับ นกใหม่โอ้ไม้สองเล่นดีครับ มันมีนกเข้า ใส่ไม่ถูกต้นหรอมา <laughs> นะนกป่าก็เรียกอยู่ เอาตัวรอด
เดี๋ยวก็มาใกล้แล้ว
เอาตัวรอดเอง <laughs> เอาตัวรอดเอง
เดี๋ยวก็มาใกล้แล้ว
เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม มาแล้วหนึ่งแต้มพี่วิชิตมาแล้วครูอ่าง เสียงกลางเนาะ
เสียงกลางอ่านคำเดียวเลยวะ
จะมาปราบนกหมานมันไอ้นกเหนียวมันมาเข้า <laughs> นี่ครับ เอาละครับพี่วิชิตหมานอีกแล้วนะครับ นกเอี้ยงครับติดต่อสายไฟ <laughs> นู่น นานๆได้มาต่อด้วยกันนะครับ แต่ก่อนต่ออยู่กับพี่วิชิตครับ <laughs> แต่ก่อนส่วนมากจะต่อสายไฟเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ต่อแต่สายป่าของผมนี่เล่นไม่ได้เลยครับ สายไฟเดี๋ยวนี้เล่นได้แต่ป่าครับ เพราะว่านกฝึกป่าอย่างเดียว เราเล่นสายไฟได้ก็จะแบ่ง FC แล้วครับ โยน ไม้นี้เล่นดีมากครับ เจ้า วันดี กลัวจะไม่ขันครับนกใหม่ออกป่าครั้งแรกนะครับเนี่ย ไม่ครั้งแรกครับครั้งสองออกสนามจริงอะ ครั้งแรกตอนประมาณ 6-7 เดือนครับ นู่นเอาหมักพุ่มไว้นู่นนะครับโอ้ขัน โยนหาอยู่ไม่มีนกเข้าร่วมนะครับ ใส่ไม่ถูกจุดครับ นี่ครับย้ายมาใส่นี่ละอ่ะรอชมครับ <laughs> เดี๋ยวแกก็เข้างานแล้วกันแยกย้ายกันครับโอเคครับผม เอาละครับของพี่วิชิตขึ้นเสาไฟแล้วนะครับ <laughs> เอา อยู่ไหนมาเนี่ย ไม่ชัดอีกแล้วว่า เอารถก็มา เก็บได้ไหมโดด มาถ่ายของเขานะครับของเจ้าของนกไม่เข้า <laughs> เสียงเล็กไปกลางเนาะ โอ้จะเก็บได้ไหม
เปียบ
เรียบร้อยโอ้แต้มสองมาแล้วเอาไปเก็บมา <laughs> ตีอะไรมาแต่นุ่น เรียบร้อยนี่ครับเล่นสายไฟง่าย <laughs> โอ้ขนกระจุยเลยมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่ดูครับนกจะหมานครับพะเนียดสั้นๆกระติดนะครับ เร็ว โอ้ ทำแต้มก่อนรถมาโอ้ขายาวอยู่
ตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้วนตับเลย
อืม
ครับปลดปลดนี่ลูกผสม เห็นเล่นลูกผสม นี่ครับสายเมือง <laughs> ไม่ใช่หาเมืองกลางทุ่งนานเป็นเสาไฟครับ นกผมเล่นไม่ได้
เดี๋ยวอีกไม่นานนักเดี๋ยวจะไปเล่นภูเขาให้ดู
อย่าไปเล่นภูเขาตัวนี้นะเนาะ
บ่มีเวลาไปเล่นเฉยๆแหละ
นี่ก็แต่ก่อนต่ออยู่ตามกันในเช้าหนึ่งคนละ3ละ4 <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปต่อ พะเนียดสั้นๆนะครับ นกหมายังไงก็ติดเนาะ
อย่างนี้ก็เหยียบถ้ามันจะเหยียบอ่ะ
แม่ตี อะไรมาอย่างมาเกาะสายไฟ
ไม่ถึง5 นาที
ไม่ถึง5 นาที นี่ดู แต่ นึกว่าจะไม่เล่นเหมือนเดิมซะแล้ว <laughs> เจออีเหลวตบ
อีเหลียวไป3-4 ตัวแล้ว
หลิวตันหลิวตันลูกผสม ตัวผู้อยู่แล้ว มาดุขนาด
อ้วนตึ๊บเลยมักใหญ่เลย อกนี่โอ้โห
โอ้โหมีเส้นสอบอ่ะ ท่านใดสนใจเฉลยโทรมาเลย <laughs> เฉลยถ่ายสายทุ่งนาไอตัวนี้ครูอ่างหนึ่งคำเนาะจำได้ไหม
ตัวนี้อ่างนี่ครับ
ตัวนี้อ่างหนึ่งคำเสียงกลางมีคารมอยู่ผมดูแล้ว นี่นะครับอ่างตัวนี้คูธรรมดาแต่เสียงพอฟังอยู่ครับตัวนี้ จำได้ไหมเนี่ยตัวไหนตัวไหน
จำได้อันนี้อ้วนกว่า
<laughs> เดี๋ยวใส่ถุงไปผอมเหมือนกันเอาให้มันคูให้มันคูสักหน่อยดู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 
มันก็
ดูดู
เออ
ดู
เออ
ดูดูดูเกาไม่เกาดูเอาครับ
เออ เออ
นี่ นี่ครับ
เจ้ายอดรักเจ้ายอดรัก
เจ้ายอดรักนะครับยอดรัก นกเก่านกเก่า เล่นเหมือนเดิมแล้วได้เฉลยได้ใจ <laughs> นี่เดี๋ยวเอาไปปราบตัวนี้หน่อย
นกลูกเพาะสายพัฒนา
นี่แต่ไม่ไวมากเนาะ นี่ดู
ชอบแบบ นกไม่เปรี้ยว
ใช่เล่นง่ายเนาะเอาเล่นง่ายไหมเพราะเราเล่นสนุกสายปล่อยนะครับ
เล่นง่าย
ปล่อยบางทีได้ก็ปล่อย เต็มหลังบ้าน <laughs> โอ้ดูเก๋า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 
เต็มหลังบ้าน
ไอยอดรัก โอ้ได้คลิปให้ FC สมแล้ว
เจ้ายอดรักหลิวตันนะครับไม่เคยหลุดกุกครับ3
เดี๋ยว
ปีแล้ว
<laughs> 3 ปีกว่าแล้วเนาะ
3 ปีไม่เคยหลุดกุก
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เดี๋ยวทริปใหญ่รอชมนะครับ โอ้ไม่ได้กินน้ำเครียดเจ้าของครับขึ้นกว่าจะขันพักนึง
เอาให้แล้วเมื่อกี้
<laughs> เอาให้แล้ว
ตอนย้ายนะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาไปปราบตัวนี้เนาะ โอเคครับรอชมได้2แต้มแล้วผมไม่ได้สักแต้มเอานกใหม่มาฝึก โยนอยู่นู่นเอานี่ไปแล้วดูเก๋าไม่เก๋าดูเอาครับ
เกมนี้ไม่เดิน
<laughs> ผ้าก็ไม่คุ้มนะครับโอ้นี่นกแกสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวจะให้ไปปราบตัวเสียงใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นนะครับรอชมครับ โอ้ยคุณตาเนาะนกเข้ารวมกันมาดูเศร้านกบินออกอีก <laughs> พี่ชิดไทยไม่ถึง3 นาทีเข้าร่วมเลยเอารอชมยังไงเดี๋ยวก็ต้องหมาเนี่ยครับผมว่าเนี่ย นู่น เอารอชมครับ แม่คุณตาดันมา
หมาจะจอดอีก <laughs> จอดดูอีก
จอดดูเศร้าอีก <laughs>
โอ้กำลังต่ออยู่ไปจอดดูเฮ้ย
คุณตาดูมีหนังสติ๊กด้วยนะครับดีไม่ยิงนกต่อเมื่อกี้ <laughs>
นกกำลังสู้กันเลย
โอ้โหเนาะเข้าไว้ด้วยโดนเมื่อกี้ถ้างั้นเหยียบแล้วนะ เอารอชมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นกกำลังจะเข้าพะเนี่ยเลย
รอลูกเขา กูนะ
อันนี้ไม่ต้องต่อ <laughs> อันนี้
อ๋อ
ยิงเอาเลย <laughs> เอาดู
ตอนจะขอ
บินขึ้นไปนู่นเนี่ยรอชมครับ
ยอดอยู่แล้ว
เอาแล้ว ลงมาแล้วนะครับเจ้ายอดรักพี่วิชิตนะครับ เอา
สายประเลาะประเลาะ
สายปลาเลาะนะครับลูกผสมแต่หมานนะครับ <laughs> ต่อกลางทุ่งนาแต่ใส่สายไฟ
ลูกผสมสายต่อครับ
ของผมพักยกแล้ว
ไม่ใช่สายฟังเสียง
2ไม้พอครับฝึก เล่นดี ใช้ได้อยู่ นกยังไม่ชนขวบอู้เนี่ยตัวหนึ่ง อู้เดี๋ยวเอาไอ้วันดีไปใส่ เอายอดรักเก็บ เดินแล้วเดินไหม เอารอชมครับ ไกลนะครับมองไม่เห็น เอาช็อตเด็ดจะได้หรือเปล่า อยู่เสาไหนวะเนี่ย โอ้เสาสูงๆนั่นนะครับ ขึ้นหัวเสาแล้วโดดลง
อากาศร้อน จังนกตัวนี้
โดดลง อู้ตีกันอยู่เนี่ย เกมาต่อบ่อยนะครับขนาดนกรู้ๆนะครับ ยังประหลาะเอาได้โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> โอ้จะเก็บได้ไหม เรียบร้อยอุ้ย
หางชี้ฟ้าแล้วตัวนี้
เอา
เรียกหมุนเรียกเปลี่ยนเรียกสลับอยู่นะ
โดดลงโดดขึ้นอยู่มาโดดมาฝั่งนี้มา นกตัวนี้คารมดีนะครับนกป่าตัวนี้ เลยพี่แกต่ออยู่แถวนี้เลยแวะมาหา <laughs> ต่อสายไฟแต่เป็นนกสายป่าเนาะถือว่าเป็นสายป่ากลางทุ่งนา
พุ่ มก็แขวนได้
พิมพ์ได้แต่มันช้า
แต่ว่ามันหาทำเลแขวนช้า
เวลามีจำกัดเนาะ
พุ่มก็เล่นนกเลย
โอ้เล่นอยู่แล้วเก่าขนาดนี้ เดี๋ยวรอชมครับ โอ้พี่เก๋หมานแล้ววะ <laughs> หมานแล้ว โอ้ผมใส่นกแป๊บเดียวเดินไปใส่นกหมานแล้วแต้ม3แกก็จะไปทำงานแล้วครับ โอ้โห3แต้มจุดเดียวนะครับตรงนี้1นี้1นี้1 3โอ้ตัวนี้เสียงดีคารมดีด้วยนะครับ เอารอชม นี่ครับ ตัวนี้ประมาณ10 นาทีได้ครับ นี่ครับสายไฟต่อง่ายนะครับแต่ผมต่อไม่ได้ครับเพราะว่านกมันเล่นไม่ได้นะครับ <laughs> มาแล้วแต้ม3วันดีใส่ไม้3ไม่รู้จะขันหรือเปล่านะครับมึงใส่เมื่อกี้ แกไปเก็บนกแล้วโอ้โหเสร็จจนได้ <laughs> ดูไหนชมโอ้ตัวนี้สวย
ขนาดเนียดลั่นแล้วยังคูเซ่เลยนกตัวนี้
ตัวไหน ตัวเนี้ย นกป่าคูใน
คู2-3 รอบเนาะ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วงั้นนะ โอ้ตัวใหญ่
ใช่ปะ
ใหญ่
ไอตัวคารมดีๆที่ว่านั่นเนี่ย
โอ้เสียงใหญ่ตัวเนี้ยปะเสียงกลางไม่ใหญ่มากเสียงกลาง โอ้ดูคำ <laughs> เข้าท่าเข้าท่า ขนาดติดพะเนียดแล้วยังว่าคูอยู่นะครับ
ติดเนียดคูเซ่เลยคูบหยุดด้วยคู 3 รอบ3
<laughs> ตัว
ยกอ่ะ
มันลืมมันหลงลืมว่ามัน เสร็จแล้ว เสร็จ
ใส่ถุงใหม่ตัวเนี้ย เอาไปเลี้ยงอีกหนึ่ง <laughs> ว่าจะมาเลี้ยงนะ
ตัวนี้จะว่าจะไม่เลี้ยงแกก็เลี้ยงยังได้เอาดูดิมันมีอะไรดีมั้ง
เดี๋ยวนะ
หางกี่เส้น พอดีแต้ม3วันนี้หมานเนาะวันนี้หมานเนาะ
ขนาด เกมด่างหรือเปล่าวะ
วันไม่หมานก็ไม่หมานเลย <laughs> แต่ส่วนมากก็หมานนะครับ นี่จะยอดรักโอ้ดูใส่ขนปอเลย ถ่ายขนยังไม่สุดดีมั้ง
มาจับ
ตัวผู้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ นกทุ่งนะครับนกทุ่ง นี่ครับสายไฟได้เปรียบตรงนี้แล้วครับ
วันนี้4 แต้มอะ
4 แต้มอีกแต้มนึงไปไหนโอ้
แต้มหนึ่งนกเอี้ยง
นกยัง <laughs> โอ้หมาน อันนี้เป็นเวลา 10:10 นะ
โอ้
โอ้โหสวยตัวนี้เลี้ยงใช่ไหม
มันจะเลี้ยงนะมะ
<laughs>
มันดุดีวะ
ดูขนาดติดพะเนียดหนึ่งคูหน้าผัง2 4 6 8 10 12โอ้ขามดี นกดีทั้ง3ตัวเลยนะครับ
อีกตัวนั้นคูอ่าง
ตัวนึงครูอ่างท่านใดสนใจโทรเดี๋ยวให้แกไปใส่กรงไว้ก่อน ค่อยไปจัด <laughs> จะใส่อ่างจะใส่กรงหรือใส่ตู้ไม่รู้ <laughs> โอ้ดูลายคอคารมนะครับตัวนี้
ตัวนี้นกคารม
เดี๋ยวท่านใดสนใจเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวจะขอแบ่งให้ <laughs> ผมยังไม่ขันเลย ไหนยอดรักเอาให้ยอดรักคึกหน่อย
ต้องใส่ไม้ไว้งั้นชอบ เอายกหางโชว์ลูก
เอา
มันดูนกขนุ่มอยู่เนี่ย
หมดแรง
เนี่ย เอา
โอ้วันดีขันแล้วเอาดู นี่เก๋า นี่เอาละ
ยอดรักเอา
ดูสนับปีกแตกงามด้วยนะครับลูกผสมเอานกหมาน
จะยอดรัก
นี่โอ้ดูขนาดหมุนพะเนียดนะครับเขย่ามันก็ขัน <laughs> ไม่ต้องพูดมากครับเอาโอเค
นี่มันต้องเล่นสายพัฒนาอย่างนี้นะ
นี่
นกเป่าปีกหักทั้ง
นะ <laughs> นี่ชอบพัฒนานะครับชอบสายพัฒนา ดู
ลูกเพาะสายพัฒนาต่อ
ถือไม่ต้องคุมผ้าครับยอดรักนะครับ
คุมได้พเนียดได้
แต่ลูกเขานี่โอ้โคตรดินเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่แกจะกลับเดี๋ยวผมจะเอาอีกสักไม้ครับ
เดี๋ยวไป
ฝึกนกครับ
ทำงาน
ไปทำงานเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันไหม
ถ้าพรุ่งนี้ผมว่างนะถ้าผมหยุดงานได้ต่อด้วยกันอีก โอเคโอ้โห3แต้ม จัดเนาะๆคนเดียวโอ้วันดีเฮล วันดีนกฝึกครับไม่อยากให้ติดเฉลยอยู่ เอามาฝึก โอ้โหขันโอ้วันนี้3ไม้ขัน3ไม้เลย ปกติไม้เดียวเข้ากรง
ไปเดี๋ยวทำงานไม่ทันยังไงแต่งตัวเลย
โอเคครับพี่ชิดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หมาน เอาแล้วครับเจ้าวันดีนกเข้าร่วมแล้ว <laughs> เอารอชมครับ จะเก็บได้ไหม เรียกอยู่นะครับ เอารอชมครับรอชมครับ มีหมานไหม โอ้ยพะเนียดลั่นครับไม่รู้ โดดจะตีเขาเรืออะไรนะครับน่าจะพะเนียดลั่นแหละครับนกป่าเรียกเลยเอาไม่เป็นไรครับไม่อยากให้นกติดเหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู อู้นกป่าไปแล้ว <laughs> พะเนียดลั่นมันโดด โอ้นกป่า นกต่อโดดใส่นะครับพะเนียดลั่น โอ้นกป่าคูอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวกวนจะหลบครับ โอ้นกต่อครับครู <laughs> นึกว่านกป่าคู วันดีคูนะครับ หรือติดแล้ว ไม่น่าติดนะ หรือติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติด โอ้นกป่าอยู่นี่ พะเนียดลั่น เดี๋ยวผมอาจจะเอาขึ้นอีกครับโอเคครับ สรุปคลิปนะครับผมไม่เอาขึ้นนะครับเอาขึ้นแล้วมันพะเนียดโอ้โหผมไปปรับตรงนี้ครับมันอ่อนเกิน แล้วไอ้ตัวนี้ดันดุอีกครับผมนึกว่าแต่มันดิ้นหนีนกป่าครับมันเกาะพะเนียดคูเลยครับเนี่ย <laughs> มันก็เลยพะเนียดดิ้นหลายมันก็เลย อันนี้ไก่มันอ่อนนะครับไก่มันหมิ่นก็เลยลั่นนกป่าไม่ได้เลย เกาะพะเนียดคูอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับผมที่แรกผมปรับ ผมนี่นะครับไปจังไรไปปรับมัน <laughs> เอาไม่เป็นไรครับโอ้โห3ไม้ เล่นทุกไม้เล่นดีด้วยนะครับตัวนี้ โอ้อนาคตครับตัวนี้ผมไม่ได้แบ่งนะครับผมขอเก็บไว้นะนกปั้นผมครับ ตัวเล็กๆนะครับไม่รู้จะตัวผู้ตัวเมีย <laughs> เนี่ยครับเกาะพะเนียดคูเลยนะครับโอ้โหดุจริงๆว่าแต่จะไม่เล่นนะครับปกตินี่ ตอน6 เดือนผมเอาออกไปนี่มันเล่นได้ไม้เดียวนะครับ ตอนนี้นะผมฝึกเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวผมเอาขึ้นเปลี่ยนพะเนียดใหญ่นะครับ ฝึกอีกนะครับทั้งวันครับผมไม่เดี๋ยวมันจะเคยครับสายป่านะครับผมต้องเล่นหมดวันครับ แต่ไม่ได้กินข้าวครับ10 โมงคนก็ไม่ได้กินนกก็ไม่ได้กินครับอดก็อดด้วยกันครับ <laughs> วันนี้กะจะมาเอานกเหนียว มันไม่เข้าร่วมนะครับ นี่ครับพะเนียดก็แบ่งเกมาใหม่อีกนะครับแบ่งพี่วิชิตหนึ่งครับผมเห็นยาวดีเอาไปออกทริปวัน อาทิตย์นี้นะครับรอชมกันนะครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าถ้ำไปนะครับ เจ้าวันดีไม่เอาออกไปครับเพราะว่าจะฝึกให้ เจนๆสักหน่อยอันนี้ก็โอเคแล้วครับถือว่า ผ่าน แต่ดุนะครับยังเอานกไปเป็นดุเกินอยู่ อยู่บ้านไม่ขันจดก็ไม่คูนะครับแต่ออกป่าไม่รู้มันขนมาจากไหนนะครับ หรืออายุยังไม่ดีก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมว่าต้องรออายุดีๆครับแต่ก็เล่นได้อยู่ครับ ออกนิดหน่อยอย่างนี้ครับ ผมจะไม่อยากให้นกติดอยู่ครับครั้งแรกดีครับพะเนียดมันลั่นทั้งนั้นโอ้โหติดนก มันยังคูใส่อยู่นะครับขนาดพะเนียดลั่นแล้วมันผมนึกว่าแต่นกป่า คูใส่มันนะครับมันคูใส่นกป่าครับ โอ้ เสียดายขนยังไม่สุดดีนะครับโอเคครับ นี่หางลากหางนะครับเดี๋ยวเข้ากรงจะแต่ง เรียบเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ วันดีครับเจ้าวันดีโอเคครับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ